สวัสดีครับทุกคนนะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SMURF Channel นะครับ ก็วันนี้อยู่กับ Top Teen เราจะมานะฮะดูสามีแห่งชาติของเรานะครับที่เราติดตามมาตั้งแต่คือนี่เป็นติ่งช้าอย่างที่ใครที่เคยดูคลิปก่อนหน้านี้ไปนะฮะก็คือเป็นติ่งช้ามากนะฮะเมนของเรานะฮะกับจินยอง ก็อต เซเว่น นะครับใครที่เป็นอากาเซ่นะแล้วก็ติดตามนะฮะผลงานของเหล่า ก็อต เซเว่น นะฮะก็นี่เป็นอีกหนึ่งผลงานที่เราจะต้อง reaction แต่มาช้าหน่อยเพราะว่าอะไรฮะเพราะว่า อ่ะไม่บอกแล้วกันว่าเพราะว่าอะไรนะ แต่ก็คืออดใจดูมากจำได้ว่าเหมือนแบบว่าจินยองเนี่ยปล่อยเอ่อผลงานเพลงนี้ออกมาเนี่ยค่อนข้างสองสัปดาห์แล้วคือก่อนหน้านี้เราก็จะได้เห็นผลงานละครผลงานซีรีส์นะฮะของจินยองนะฮะใครที่เป็นเมนจินยองนะฮะก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับจินยองด้วยนะครับแล้วก็ ก็อต เซเว่น คนอื่นๆด้วยนะครับวันนี้เราจะมาทำ reaction นะฮะเพลง DIVE ของจินยองนะฮะ ซึ่ง เขาบอกว่าเป็นเพลงที่น่ารักมากและมีความย้อนยุคเดี๋ยวเราไปดูว่ามันย้อนยุคยังไงนะฮะวันนี้ก็เลยแบบพยายามแต่งตัวให้ดูคล้ายจินยองมากที่สุดนะครับให้รู้สึกว่าเออเราเมนเขานะนะฮะพร้อมแล้วเดี๋ยว เราไปดูกันเลยดีกว่านะฮะแต่ก่อนที่จะดูนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะฮะเป็นกำลังใจให้กับ SMURF Channel ด้วยนะฮะพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยดีกว่าครับ เปิดฉากมานะฮะเป็นแบบ ออกแนวสว่างสว่างนะฮะสบายตา พร้อมกับบุรุษหน้าหล่อนะฮะไปแล้ว แล้วก็นักดนตรีที่ไม่ใช่วงของเขานะฮะเพราะวงของเขาคือ ก็อต เซเว่น นะฮะ บรรยากาศคล้ายงานแต่งมากนะทุกคน มาแล้วเจ้าชายของเรานะฮะ จินยอง เสื้อผ้ามาแบบสบายๆนะฮะผ้าพันคอเสื้อขาว แล้วก็สายตาเพชฌฆาตนะฮะ ตายไปแล้วครึ่งด้อม อืม เสื้อผ้าชิลมากแต่หน้าตาแบบว่าฟ้าประทานมาก อือหือสายตานี้มุมกล้องนี้ตายกันหมดนะฮะ มีท่านี้หน่อยหนึ่งเหมือนฝนปอย มุมข้างจินยองคือผอมมาก อือหือ หน้ายิ่งกว่าพระเอกซีรีส์นะฮะ แต่เพลงก็จะออกแนวยุคยุค เก้าสิบ จริงๆแบบ อืม production ก็คือง่ายๆไม่มีอะไรเลย แต่แบบว่า เพราะมีจินยองมั้งมันก็เลยดูดีไปหมด อือหือจังหวะขยิบตาคือได้มาก แอบดูเบื้องหลังมาว่า ที่แบบภาพที่จินยองลงคือขาวมาก แล้วใน เอ็ม วี ก็คือขาวไปหมดจริงๆ สายตาคือทำร้ายคนดูมากเลยนะ ถ้านี่มันคืออะไรความหมายของเพลงมันต้องเกี่ยวกับฝนหรือน้ำตาหรือเปล่าเนี่ย ภาพนี้ไอ้ภาพนี้ว่า เอ่อคลิปนี้คือแบบ สายตาเพชฌฆาตอย่างเดียวเลย คือ เอ็ม วี แบบสบายๆเหมือนอยู่บ้านอ่ะ <laughs> ไม่มันเป็น feel แบบ ไปงานอีเวนต์งานแต่งที่แบบ เชิญนักร้องมาร้องให้อะไรเงี้ย แต่คือไม่รู้ความหมายของเพลงเลยนะ อืม จบสวยนะฮะ จบไปแล้วนะฮะกับจินยองนะก็ ความหล่อเขาก็คือมีอยู่แล้วนะฮะส่วนแบบความแบบใน เอ็ม วี ในคลิปวิดีโอมันก็คือมันไม่ได้มีอะไรที่แบบว่าหวือหวามากแต่คือมันเป็น feel แบบอบอุ่นอบอุ่นเนาะเห็นแล้วมันแบบ คิดถึงงานแต่งอะแล้วก็มีแบบว่าผู้ชายหน้าตาดีคนหนึ่งนะฮะ ที่ เราชื่นชอบมาร้องเพลงให้เราฟังนะฮะเหมือนเป็นงานแบบว่าปาร์ตี้เล็กๆข้างในที่แบบว่ายุคโควิดเราทำอะไรไม่ได้แล้วเราต้องเว้นระยะห่างกันด้วยการฟังเพลงแบบนี้นะฮะ ก็เนาะนานๆเขาก็จะปล่อยผลงานเพลงมาให้เราได้ฟังกันนะฮะแล้วก็บวกกับหน้าตาหล่อๆที่แบบว่ากินใจทุกคนนะฮะรวมถึงเราด้วยนะฮะที่เราเป็นมีเขาเป็นเมนนะฮะเหนือเมนของเราก็คือ เจ บี ที่เกรี้ยวกราดมากๆนะฮะยังไงก็ ทุกสมาชิกใน member ของ GOT เซเว่น ก็ฝากกดติดตามนะฮะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับพวกเขาด้วยทุกผลงานเลยนะฮะ จินยองเขามีซีรีส์อยู่ไปดูด้วยนะ เป็นซีรีส์ออกแนวจะจะแบบว่า เหมือนวายอ่ะ <laughs> แต่แบบว่า มันไม่ไม่ได้วายนะ แต่คือคนดูรู้สึกว่า เออมันมันมีความจิ้นนะฮะจิ้นมากๆนะฮะ นี่ก็จะตามไปดูเหมือนกัน ก็ยังไงก็ฝากกดติดตามนะฮะ เป็นกำลังใจให้กับเอ่อ SMURF Channel นะฮะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องให้ด้วยนะครับ แล้วก็นะฝากไปตาม GOT เซเว่น ทุกคนเลยนะฮะ ย้ำว่าทุกคนนะฮะ ไม่ใช่มาดูแล้วไม่ไปตามนะ ไม่ต้องกดไลค์กดแชร์ช่องนี้ก็ได้แต่ฝากไปแบบว่า support ผลงานพวกเขาด้วยนะฮะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะฮะ บ๊ายบาย